สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Warintorn Hommane กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปวสหนึ่งการบัญชีห้องที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำปลาเค็มนะคะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ มีปลากระบอกสองโลค่ะ มีน้ำเปล่าสองลิตรค่ะ มีเกลือสองร้อยสี่สิบกรัมค่ะ แล้วก็มีมีดกับเขียงนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องสะสวมผ้ากันเปื้อนค่ะ แล้วก็ใส่หมวกอนามัยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวมถุงมือค่ะ ค่ะ แล้วเราก็หยิบปลามาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ถอดเกล็ดปลาได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตัดหัวปลาออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแล่ปลาค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเครื่องในของปลาออกค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ทำการล้างปลาค่ะ โดยที่เราต้องขูดสีดำๆออกให้หมดค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ล้างกันเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ผสมน้ำเกลือค่ะ โดยมีน้ำน้ำสองลิตร แล้วก็เกลืออีกสองร้อยสี่สิบลิตรค่ะ แล้วก็นำเนื้อปลานะคะ ใส่เข้าใส่ลงไปแช่ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแช่ปลาแล้วนะคะ เราก็ทำการแช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็จะนำปลาที่แช่ไว้นะคะนำไปตากค่ะ นำปลามาตากแดดได้เลยค่ะ ตากไปจนหมดได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ตากปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วจากหลังจากนี้เราก็ลองก็ต้องรอให้มันแห้งค่ะ พอมันปลาเนื้อปลาแห้งแล้วเราก็นำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ